Everything changes.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AndyFreedom นะครับหรือ AFD ซึ่งเป็นชื่อย่อนะครับเพิ่งคิดขึ้นได้นะเผื่อ AndyFreedom เนี่ยมันจะพิมพ์ยากไปนะครับเผื่อ AFD นะครับผมก็สักพักแหละคงจะติดตลาดมั้งนะไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม AFD นะและวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องระดับของ Grab Car นะมีระดับด้วยกันทั้งหมด 5 ระดับนะครับซึ่งมีอะไรบ้างนะครับผมแน่นอนนะครับต้องเป็นทั่วไปนะครับผมคุณขับไม่ขับยังไงคุณก็เป็น member หรือสมาชิกนั่นเองนะครับจาก member นะมันก็จะขึ้นเป็น อะไร Silver ไงระดับต่อไปก็เป็น Gold สูงขึ้นไปอีกนะครับผมก็เป็น Platinum นะครับและสูงสุดของเรานะครับผมคือ Hero นั่นเองนะครับซึ่ง ในแต่ละประเภทของคนขับนะครับมอไซค์หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันผมก็ทำเกี่ยวกับ Grab Car มาตลอดแล้วนะยังไม่ได้แวบไป Grab Food หรืออะไรเลยนะก็ไงก็ขอบคุณ นะครับผมที่ติดตามกันมาตั้งแต่เริ่มทำนะครับได้1ปีแล้วนะตอนนี้นะ โอเคนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมก่อนจะไปดูระดับแต่ละระดับกันนะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะก็อยากรู้ว่าระดับของมันเนี่ยมีอะไรกันบ้างซึ่งผมบอกเลยว่าทาง สิทธิพิเศษในแต่ละระดับเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับผมจะเอารายละเอียดเนี่ยแปะลิงก์ไว้ด้านล่างในรายละเอียดนะครับผมก็คลิกเข้าไปดูกันเองนะเพราะว่ามันเยอะจริงๆผมไม่สามารถอธิบายหมดได้แน่นอนนะผมจะเอาคร่าวๆที่สำคัญนะครับว่าแต่ละระดับและสิทธิพิเศษเนี่ย มันมีอะไรมันต่างกันยังไงเอาที่แบบสำคัญจริงๆนะครับผมและเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดนะครับผม ทุกระดับที่เหมือนกันหมดเลยนะก็คือดาวนั่นเองนะครับดาวที่ได้จากลูกค้าที่ให้กับเรามาต้องมี 4.70 ขึ้นไปนะครับถึงจะได้รับสิทธิ์นั้นๆนะ ส่วนวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงส่วนลดค่าคอมมิชชั่นนะครับจะมีเฉพาะแค่ Gold Platinum แล้วก็ Hero นั่นเองนะครับส่วนลดคอมมิชชั่นมันยังไงเงื่อนไขมันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมเงื่อนไขนะครับของมันคือคุณต้องอยู่ในระดับ นั้นๆนะครับถึง3เดือนขึ้นไปคุณถึงจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะครับก็คือถ้าคุณอยู่ Gold นะครับผม Gold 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 3เดือนนะครับผม3ประตูเลยนะ Gold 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 นะ ก็คือตรงนี้นะครับก็คือว่า จะได้ส่วนลดคอมมิชชั่นนะครับคืน 2% สมมุติว่าคุณนะครับได้ในตรงนี้ก็คือคอมมิชชั่นเนี่ย คืน 2% ยังไงนะก็คือพอคุณครบ3เดือนปุ๊บตามเงื่อนไขนะครับแล้วในเดือนนั้นคุณขับรถนะครับโดนหักคอมมิชชั่นสมมติผมตีให้สมมติว่า เดือนนั้นคุณขับได้10,000ใช่ไหมครับคุณโดนหักคอมมิชชั่นไป 25% ถูกไหม25% ของเท่าไหร่ครับ 10,000 ก็คือ 2,500 บาท ซึ่ง 2,500 บาทนี้ก็คือส่วนที่เราโดนหักคอมมิชชั่นไปใช่ไหมครับ ทีนี้ทางบริษัทนะครับก็จะคืนคอมมิชชั่นให้คุณ 2% นะครับ คิดจากเปอร์เซ็นต์ที่หักไปก็คือ 25 นั่นเอง คุณก็จะได้คืน 50 บาท นั่นเองนะครับ นี่คือในระดับของ Gold นะครับ ส่วน ขึ้นไปนะครับอีกระดับหนึ่งนะก็คือระดับของ Platinum นะครับ Platinum นะครับ คุณขับติดต่อกัน 3 เดือน คุณจะได้คอมมิชชั่นคืน 3% นะครับผม ซึ่ง 3% ผมตีให้สูงๆ สมมติว่าคุณขับได้ยังไงก็ต้องผม maximum ให้นะครับของ Platinum นะครับผมก็คือ 40,000 นั่นเอง เท่ากับ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาท คุณจะได้คืน 3% นะครับผม 10,000 บาทเนี่ยก็คือเป็นคอมมิชชั่นที่ โดนหักไปนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นเท่ากับ คุณจะได้คอมมิชชั่นคืน 300 บาทนั่นเอง คุณรักษาใน Platinum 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 จนครบ 3 เดือนนะครับ ในเดือนถัดไปก็จะได้คอมมิชชั่นคืน บริษัทก็จะโอนเข้าระบบเลยนะครับ มันจะขึ้นคืนว่าคอมมิชชั่นเลยนะครับฮีโร่เนี่ยสูงสุดของเรานะครับ ผมตีไป 60,000 นะทุกคน แล้วทุกคนรู้ไหมว่าถ้าคุณขับได้เดือนละ 60,000 หรือทะลุ 60,000 ขึ้นไปนะครับ เป็นฮีโร่3เดือนเนี่ย นะครับ บริษัทนะครับจะ หักคอมมิชชั่นคืนนะครับผม 25% นะครับ สมมุติว่าเดือนเดือนนั้นนะครับ คุณขับได้ 60,000 บาทนะครับ คอมมิชชั่นก็คือ 15,000 บาท 15,000 บาท 15,000 บาทนะครับ ซึ่ง 15,000 บาทเนี่ยเป็นคอมมิชชั่น 25% ที่เราหักไปให้กับบริษัทหรือบริษัทหักเราไปนั่นแหละนะ ตรงนี้นะครับ 15,000 บาทเนี่ยคุณจะได้คืน 25% ของ 15,000 บาทนะครับ คุณก็จะได้คืนอยู่ที่ 3,750 บาทนะครับผม ซึ่งเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะ ตรงนี้นะครับผมก็จะบอกว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นสิทธิพิเศษที่เราได้คืนมาก็โอเคนะครับ ที่ผมเคยขับมา คือผมเคยได้อยู่แค่ฮีโร่อยู่ประมาณ ก็คือประมาณ 4 เดือน แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ 60,000 ของคุณเนี่ยนะครับ คุณหัก ค่าน้ำมันนะครับผมไปของผมขับวันละ 500 นะหัก นะครับ ก็คือ จะเป็นวันละ 500 นะครับ ก็คือ 15,000 นะครับ 30 วันนะสมมติตีแบบผมขับทุกวันแล้วกัน 15,000 นะครับหักลบกับ 60,000 นะครับ ผมก็จะเหลืออยู่ 45,000 ถูกไหมและคอมมิชชั่นเราโดนหักอีกเท่าไหร่ครับ 15,000 นะครับผมก็จะเหลืออยู่แค่ 30,000 นะครับผมครึ่งๆนะครับผมค่าน้ำมันกับค่าคอมมิชชั่นหักไปแล้วนะครับผมและเราก็จะเหลืออยู่ 30,000 นะครับจริงๆแล้วมันจะเป็นกำไรแหละ แต่ว่าที่ผมจะบอกคือว่า มันก็จะมีค่าสึกหรอซึ่งของผมเนี่ย จะหักอยู่ที่วันละ 200 นะครับประมาณนะ200 บาท200คูณ30 6,000 30,000ลบไป 6,000 เหลือเท่าไหร่ทุกคน 24,000 บาท ถูกไหมฮะ24,000 บาท นั่นคือกำไรของคุณนะครับ ต่อเดือนที่ถ้าคุณขับได้เดือนละ 60,000 นะ ก็คือคุณ 30 วันเนี่ย ถ้าคุณขับได้วันละ 2,000 2,000 ทุกวันเนี่ยหรือวันไหนคุณขับเกินไปคุณขับเผื่อไปเลยจะได้ไม่เหนื่อยถูกไหมฮะ จะได้ไม่ต้องมาปั่นทีหลังนะ ถ้ามีโอกาสขับไปได้เนี่ย คุณขับไปแล้วมันก็จะได้ 60,000 ขึ้นมานะครับ ซึ่งวันละ 2,000 นะทุกคน 2,000 นะ แล้วตรงเนี้ยคุณเหลือ 2,000 เนี่ย คุณหักเสร็จเบ็ดเสร็จ ถ้าเป็นแบบผมเนี่ย คุณจะเหลือ 24,000 นะครับ ค่าสึกหรอรถหักแล้ว ค่าคอมมิชชั่นหักแล้วครับ คุณจะเหลือ 24,000 แล้ว ถ้าคุณทำติดต่อกันได้ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ คุณจะเหลือ 24,000 บวกกับอีก 3750 นะครับ สรุปว่าเดือนที่3เดือนที่คุณจะได้โบนัสคืนนะครับ คุณก็จะได้ 27,750 บาทนะครับ เกือบเกือบ 30,000 นะครับ ผมเคยทำบริษัทเนี้ยอย่างมากผมได้เดือนละ 20,000 เนี้ย อันนี้ก็ถือว่าเยอะกว่านะครับ คุณก็ใช้เวลาตรงนี้คุณมีเวลาอะไรเงี้ยมากกว่า ตรงนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมจะบอกในคลิปนี้ครับ คือว่าถ้าคุณขับได้นะคุณจะได้ประมาณนี้เลยนะ3เดือน 24,000 24,000 24,000 แล้วก็ไปจบเนี่ยครับ ก็เป็น27,000แล้วหลังจากนั้นไปนะครับ ผมเข้าเดือนที่ 5 6 7เนี่ย คุณก็จะได้อย่างนี้ตลอดถ้าคุณทำได้นะ อันนี้แค่ผมพูดแบบ เปรยให้ฟัง คุณได้ของคุณเองอยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครบังคับว่าคุณจะขับน้อยขับมากอะไรอย่างนี้ถูกไหมนะ ตรงนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษนะครับ ผมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมที่ผมมาเจอแล้วก็แนะนำมาบอกต่อเผื่อบางคน ที่ขับอยู่นะครับ หรือยังไม่ได้ขับนะครับ อยากรู้ในตรงนี้นะ ผมก็มาบอกให้แล้วตรงนี้นะนี่คือระดับของ Grab Car นั่นเองครับ ส่วน Grab อื่นๆนะก็ไม่ได้ทำนะครับ <laughs> เพราะว่าระดับมันค่อนข้างต่างกันนะครับ ผมไม่เหมือนกัน มอไซค์เก็บรอบ 300 รอบ 450 รอบอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็เป็น Grab Car นะจ๊ะ ครับก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ผมบอกไปนะในเรื่องของ สิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ ที่ให้มาของ Grab เนี่ยที่ให้มาประมาณ 10 กว่ารายการเนี่ยก็คือผมจะทำลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้จบไปกับเรื่องระดับของ Grab Car นั่นเองนะ เนี่ยก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะฮะวันนี้คลิปก็จบลงไปแล้วนะก็ไม่รู้ยาวหรือสั้นนะก็ตัดเอา <laughs> นะครับขอบคุณมากครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย